มีคนสงสัยนะคะมาถามอาจารย์โบวี่ว่า อาจารย์คะนวดสลายสิวเนี่ยถ้าเรียนแล้วอะมันนวดหน้าตัวเองได้หรือเปล่าดูนี่เลยดีกว่าค่ะ <laughs> อาจารย์จะบอกเลยนะว่าวิชาเนี้ยนะคะแค่เรียนไปเพื่อดูแลผิวหน้าตัวเองเพราะว่าผู้หญิงทุกคนผู้ชายทุกคนมีรูขุมขนจ้ะหนูนะคะถ้าใครมีรูขุมขนค่ะคนนั้นใช้เกิดประโยชน์แน่นอนเพราะอะไรใต้รูขุมขนเราค่ะมันมีสิ่งสกปรกอุดตันทุกคนค่ะมีการสะสมของเซลล์ผิวเสื่อมสภาพอายุที่มากขึ้นการใช้เครื่องสำอางการใช้ครีมการโดนฝุ่นควันมลภาวะการพักผ่อนน้อยนู่นนั่นนี่การแบบ โหไปลองเครื่องสำอางการใช้ครีมที่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้ค่ะจะโดนสะสมเข้าไปใต้รูขุมขนแล้วทำให้เกิดการอุดตันหรือสาเหตุของการเกิดสิวสาเหตุของการเกิดฝ้าหรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอผิวหน้าหมองคล้ำเอามือลูบไปเนี่ยโอ้โหหน้าสากมากนะจ๊ะเนี่ยแหละการนวดสลายสิวมีประโยชน์กับทุกคนที่มีรูขุมขนค่ะบอกเลยแล้วดูนะนี่ดูหน้าเหมือนไม่มีปัญหาอะไรนะคะเห็นปะหน้าเหมือนไม่มีปัญหาอันนี้คือที่ทาครีมนวดสลายสิวนะคะจะมีคนสงสัยใช่ไหมว่าครีมนวดสลายสิวเวลานวดออกมาแล้วอะที่หลุดออกมามันเป็นครีมหรือเปล่าคุณดูนี่ค่ะนี่มันเป็นน้ำมันนะคะ คือครีมนวดสลายสิวเนี่ยสกัดจากสเต็มเซลล์กุหลาบป่าเป็นออร์แกนิกพอเวลาที่สัมผัสกับผิวแล้วมีการกดจุดเรมต่อมน้ำเหลืองยี่สิบจุดเรียบร้อยแล้วปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนื้อครีมจะสลายแล้วก็กลายเป็นน้ำมันค่ะจากนั้นสิ่งที่นวดแล้วหลุดออกมาตรงนี้เลยค่ะ มันไม่ใช่ครีมแน่นอนมันคือแทนแทนแทนเม็ดสิวจ้ะแม่เห็นไหมคะสิวเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้เลยนี่คือหน้าอาจารย์โบวี่เองนะคะ หน้าดิฉันเองนะคะนี่ดูเหมือนไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะดูเหมือนโอ้โหเรียบเนียนดีแต่ นี่ค่ะสิวหลุดออกมาแบบนี้ค่ะแล้วถ้าเป็นก้อนๆเป็นคราบไคลแบบนี้นี่คือเซลล์ผิวเสื่อมสภาพนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะส่วนเม็ดๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเม็ดสิวค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคือเม็ดสิวอย่างเงี้ยคือเม็ดสิว ที่สิวคืออะไรสิวก็คือไขมันนั่นแหละนะบางคนแบบว่ามันคือสิวหรือมันคือไขมันคะเอาสิวก็คือไขมันค่ะแต่มันเป็นไขมันที่มันอุดตันอยู่ในรูขุมขนเราลักษณะจะต่างกันออกไปบางคนอุดตันนานแล้วรวมกับฝุ่นควันรวมกับไขมันที่เกาะแน่นมานานกลายเป็นสิวหัวดำบางคนหัวปิดบางคนหัวเปิดเนาะแล้วแต่ลักษณะออกไปบางคนเป็นจุดเล็กๆเสี้ยนๆเสี้ยนๆอ่ะก็ไปเรียกว่าสิวเสี้ยนใช่ไหมบางคนอุดตันตามรูขุมขน ก็แล้วแต่กันไปแต่สิ่งเหล่านี้สามารถนวดออกได้โดยไม่ต้องกดนะจ๊ะนี่คือศาสตร์มหัศจรรย์ค่ะรู้ไหมเนี่ยอ่ะนี่เพิ่งนวดหลุดออกมาเลยดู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  เห็นไหมดูที่ปลายนิ้วมองเห็น